ฮักจะฮักบ่ฮัก ฮักจะฮักบ่ฮัก ฮักจะฮักบ่ฮักฮักอายฮักจะฮักบ่ฮัก ฮักจะฮักบ่ฮัก ฮักจะฮักบ่ฮักฮักอาย มีอีหยังที่อยู่ในใจอายคิดจังได้ให้พี่บอกไม่ใจกับทนบ่ไหวสิเป็นสิตายเวลาโทรหาจักหน่อยมีคนรอคอยง่อยก๊อกก๊อก บอกน้องได้บอกแล้วไอ้เบาดูอยากจะหูว่าอาย
ครับ ในนามที่เป็นเจ้าบ้านเนอกก็ต้อนรับ ไอ้ทางทีมงานจากมานาโปรดักชั่นที่มาร่วมทำงานกับลาวอาร์ตมีเดียอยู่ในโปรดักชั่นเพลงของต๋องเนี่ยเนาะก็หวังว่าทางทีมงานคงจะ happy กับโปรดักชั่นกับทริปนี้
ครับผมครับแล้วก็ขอขอบคุณไปทางพี่อนุสรณ์ของเรานะครับ เจ้าพ่อแห่งเมืองลาวที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีนะครับ
ใช่
บ่ไหว
สบายดีวันนี้เนาะข้าพเจ้าธิดากำลังที่ไปถ่าย MV นะ MV กับ MV เป็นซิงเกิลเปิดตัวของ VO กับเป็นตัวซิงเกิลแรกเลยจังไดกะฝากเด้อ ฝากให้ติดตามผลงานต่อไปเรื่อยๆเด้อ
ตัวน้องบอก
ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูชัยนะครับ เวียงจันทน์เราจะมาถ่ายเพลงฮักน้องบอกกับเพลง เธอเป็นใครเธอเป็นไผ
ฮักจะฮักบ่ฮัก
ใครเป็นเธอ
ฮักจะฮักบ่ฮักฮักอาย อยากหูว่าฮักน้องบ่ไอ้ฮักน้องบ่ ฮักน้องก็บอกมา ตัวน้องบ่คิดตัวน้องบ่
เป็นไงพ่อง พ่อนบอ เฮ้ยคุยก้อนดิเฮ้ย
บอกน้องได้บ่
สภาพที่แบบ มือ
มันนิ้วชี้นะครับนี่นิ้วชี้นะครับ
นิ้ว
ตอนนิ้วชี้นะ
อันนี้นิ้วแตกครับเมื่อกี้กูกับฝรั่งหน้าแตกครับ
มันน่าจะเป็นประมาณ
3 4 action
สวัสดีครับตอนนี้เรายังอยู่ที่ เวียงจันทน์
สปป.ลาว
สอะไรนะฮะสปป.ลาวนะครับมาจากไหนดูหน่อยฮะ สวัสดีครับ
สวัสดี
พี่อนุสรณ์ครับ เป็นประธานของบริษัทลาวอาร์ตมีเดีย
ฮ่าฮ่า ตัวน้องบอก
มีอะไรจะพูดสักหน่อยไหมครับ
หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนในการส่งเสริมให้ศิลปินลาว และได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ใน หับใส่พี่น้องชาวไทยน้อยอย่างหน่อยกาต้อนรับ AEC
สำหรับ AEC ขอบคุณมากครับ
ครับ
อยากรู้
คู่เล่ๆสวยๆสีสวยนะครับ ใครที่มีโอกาสมาเที่ยวแล้วก็ชอบเล่นดนตรี ที่เวียงจันทน์ต้องมาร้านนี้นะครับ มีเครื่องดนตรีหลายอย่าง
มีอีหยังที่อยู่ใน
อ่ะทักทายหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อโจ
ให้สบายใจอยากเป็นผู้ชายที่ลวง
มา
ซีนแรกถ่ายอะไรพี่
ถ่ายอยู่ห้านดนตรีเนาะซีนแรกเอามาเฮ็ด มา
ที่นี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อร้านอะไร พี่ดู
นี่ร้านนี่เรามาถ่ายบ้านมาถ่ายร้านเขาไม่รู้จักชื่อร้านเขาเลยนะ
ฮักน้องบ่ไอ้ฮักน้องบ่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสบายดี
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อแจ็คกี้เด้อ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
กะรู้สึกตื่นเต้นแต่กะรู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ มิวสิกวิดีโอของน้องเนาะน้องต๋องซึ่งเป็นศิลปินใหม่ และก็รู้สึก เป็นเกียรติที่ว่าทางทีมงานได้ เลือกห้านของเขาเป็นสถานที่ในการถ่ายทำเป็นห้านดนตรีเนาะอยู่ เวียงจันทน์
ชื่อ
ห้านทินรัตน์มิวสิก คันคิดถึงเครื่องดนตรีอย่าลืมมาห้านทินรัตน์มิวสิกเด้อมีทุกอย่างให้เลือกทั้งดนตรีสากลเครื่องเสียงและก็เครื่องดนตรีลาว
อยากหัวฮักน้องบ่
โจ้เป็นจังไหน สบายดีไม่ได้เห็นกันเลยเนาะ
มาเลย
อ๋อเขาหากันมา
ตองไปเลยตองไปเลยตองไปเลย
ไม่ได้เห็นกันแล้วดีใจเด้
ไปเลย
พูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆอย่าหัวเราะดิ
เป็นไงวันนี้ถ่ายหนุกไหมหนุกไหม
ครับ
ถ่ายที่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้อยู่ คิวรถเมล์สายเหนือ กำลังถ่ายมึง
บอกมา ถ้าตัวหักบ่ไหว
ตอน
ฮักน้องบ่ไอ้ฮักน้องบ่ฮักน้องก็บอกมา ตัวน้องบ่คิดตัวน้องบ่ตัวน้องก็บอกมา ถ้าตัวฮักบ่ไหว บอกลงได้บ่ รอไอ้เว้าอยู่อยากจะฮู้ว่า